สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเดิน
ใช่
charity แคน
เพื่อการกุศลแล้วก็
เอ่อเพื่อการกุศลของคนเป็นมะเร็งไง
สมทบทุนสำหรับคนที่เป็นมะเร็ง
cancer ว่าเราไปอยู่ข้างหน้าหน่อยจะได้ เห็นเรื่องเรื่องชมพูชมพูเยอะๆหน่อยปะ
อันนี้ดอกอยู่ด้านหลังเลยนะพี่ไปด้านหน้า
เออ โอ้ยคิม
พี่ดูดิเขาแตก
เอาเขาวิ่งกันนะ ห้ากิโลไปได้เนาะ อะไรอะ ท่านี้ก่อนนะจ๊ะเหนื่อย บ๊ายบาย